นี่คือผังของบ้านหลังหนึ่ง มีความพิลึกพิลั่นน่าฉงนทุกหนทุกแห่ง ความผิดปกติเหล่านั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความจริง
บ้านวิกลเนี่ยมันเป็นเหมือนนิยายมาก่อน ถูก adapt มาทำเป็นมังงะทำเป็น live action ด้วย โอ้โห8-9 คะแนนอย่างนั้นเลยพูดถึงบ้านอะที่แบบแปลนมันแปลกๆ พระเอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมต้องสถาปนิกออกมาวิเคราะห์แล้วออกมายืนยันว่าบ้านหลังนี้แปลนมันแปลกจริงอะไรอย่างเงี้ย มีห้องซ้อนในห้องอีกที มีทางลับ แล้วเขาเล่นกับเรื่องสถานที่จำกัดความมืด มีซีนบิวอัพไม่โฉงฉาง ไม่ตุ้มตาม ไม่เยอะเกินไป หนังผีหรือหนัง horror thriller หลาย ๆ เรื่องจะเน้นบิวเยอะ ในมุมนึงมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ การบิวเยอะเหมือนถ้าเปรียบเทียบเป็นรสชาติเนี่ยก็คือรสจัดหลาย ๆ คนไปดูก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยใช่ไหมบิวอัพหนัก ๆ แต่ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนโหยหาการบิวอัพขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าจังหวะประมาณบ้านวิกลเนี่ยกำลังดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วอึดอัดโคตร